สวัสดีครับ สวัสดี อ่า ผู้ติดตามทุกคนนะครับ สวัสดี ช่อง YouTube นะครับ วันนี้ที่มาทำคลิปนะครับ คืออยากจะมาเตือน อ่า ไม่ได้เอามาเตือน อ่า คืออยากให้กันร่วมระวังนะครับ เรื่องนะครับ การใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ จักรยานยนต์ไฟฟ้ามีหลายแบบนะครับ แบบจดทะเบียนได้ จดทะเบียนไม่ได้นะครับ แบบจดทะเบียนได้ใช้ใน ถนนหลวงได้นะครับ ใช้ในถนนหลวงได้นะครับ ไม่โดนจับนะครับ ตำรวจไม่จับ มีพรบ มีประกันภัยนะครับ แบบจดทะเบียนไม่ได้ ใช้ไม่ได้นะครับ ในถนนหลวงนะครับ และก็โดนตำรวจจับนะครับ ประเด็นมีอยู่ว่านะครับ อ่ะ ไปดูก่อนว่า อ่ะ รถจักรยานไฟฟ้ามีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ อ่ะ ไป ไปดูหลังจากที่เห็นมาแล้วนะครับ ว่ามี แบบไหนบ้างนะครับ เราไม่ ไม่ ไม่ระบุยี่ห้อ ไม่ ไม่นั่นนะครับ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ที่ออกมาพูดก็คือดู <laughs> ไม่ใช่ อ่า ไปบวชแล้วก็สึกกลางพรรษามานะครับ อ่า พอดีมีเรื่องเกี่ยวกับ อ่า รถไฟฟ้ามาบอกนะครับ คือว่า อ่า แม่ใช้รถไฟฟ้านะครับ เตือนภัยนะครับ เตือนภัย อ่า ออกมาเตือน ออกมาบอกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ คือแม่ อ่า อยู่กับพี่นะครับ แต่ว่าอยู่คนละบ้าน อยู่คนละหลัง บ้านอยู่คนละหลัง อ่า พี่จะอยู่ท้ายบ้าน แม่จะอยู่ในหมู่บ้านนะครับ แม่จะอยู่ในหมู่บ้าน แต่ว่าแม่จะอยู่คนเดียวนะครับ พี่ก็จะมา อ่า ไปมาหาสู่ตอนเช้าตอนเย็นนะครับ อ่าวันวันวันเกิดเหตุนะครับวันเกิดเหตุ แม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าไปอ่าทำธุระที่ธกสนะครับ ทำธุระที่ธกสแต่ว่า คือเราได้เตือนแล้วนะครับ ได้เตือนแล้วว่าอย่าขี่ไปถนนหลวงนะครับ อ่าทุกคนได้เตือนหมดนะครับพี่สาว เราก็ได้เตือน พี่ชายก็ได้เตือนนะครับ แต่แม่ไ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 ม่รู้ว่าแกคิดยังไงนะครับแก เอ่อ คนที่อยู่ บ้านใกล้ๆว่าแกไปบ่อย นะครับแต่แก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 ไปนะครับ วันนั้นแกไป อ่ะเหมือนเดิมแหละ อ่ะ แกไปเหมือนเดิมและจะข้ามทาง ข้ามทางแล้วก็มีอ่ารถอ่ากระบะ นะครับ ไปไม่ไม่ไม่ไปไม่ไม่ถึงอ่า ไม่ถึงฝั่ง ฝั่งทางนู้นนะครับฝั่งตัวเอง อยู่ทางนี้ทาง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 ซ้ายมือนะครับแกไปทางซ้ายมือแล้วจะข้ามไปฝั่งฝั่งขวามือ แต่รถกระบะฝั่งขวามือมานะครับ กระบะ ชนนะครับ ชน ชนแล้วก็ มีคนเห็นเหตุการณ์กระบะจอดนะครับอ่ายอมรับนะครับ ยอมรับอ่ายอมรับผิดนะครับ โทรเรียกรถอ่า หนึ่งหกหกเก้ามารับมา เอาแม่ไปโรงพยาบาลนะครับ อ่าแม่ แม่ได้เสียนะครับปั๊มหัวใจสองที สองครั้ง แม่เสียนะครับ คืออยากมาเตือนว่า รถไฟฟ้า มัน ให้คนเฒ่าแก่ ขี่ได้แต่อยู่ใน การดูแลของลูกหลานนะครับของบุตรของลูกหลานอย่างใกล้ชิดนะครับ เด็กๆเหมือนกันนะครับ ไม่ว่า จะเด็กมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ไม่ควรให้ขี่นะครับไม่ควรให้ขี่นะครับ ในหมู่บ้านก็เหมือนกันนะครับ ว่ามัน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  ว่ามันเหมือนจักรยานมันมันใช่ครับแต่ว่าการที่รถไฟฟ้าไปเนี่ยครับเขาจะไปอย่างนี้นะครับเขาจะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแล้วเขาก็จะก็พุ่งไปนะ อ่าพุ่งไปอ่าพุ่ง ตื๊ดไปแต่ว่าของแม่เนี่ย หลานได้ไปปรับอ่าความเร็ว ความเร็วลงให้มันอ่อนนะครับ ความเร็วลงให้มันอ่อน อ่า ไม่ให้มันพุ่ง คือแกจะจะไปแบบช้าๆไง แกเห็นรถอยู่ละ เหมือนเหมือนแกเห็นรถอยู่อะอยู่ไกล นะ แต่ว่ารถเขามาไวนะครับ รถเขามาไว เออ ก็เลย เกิดอุบัติเหตุ ถึง ก็เลยอยากมาเตือนว่าควรดูแล ผู้เฒ่าเด็ก นะครับ ให้อยู่ในความดูแล ของเรานะครับ ของเรา อ่า ของลูกของหลาน ว่าควรไม่ควรขี่ออกถนนหลวงถนนใหญ่นะครับ อ่า หนึ่ง พรบไม่มีนะครับ อ่า จักรยานยนต์ อ่า จักรยานไฟฟ้าสามล้อ สองล้อนะครับ มันจะมีรุ่นจดทะเบียนได้กับรถ จดทะเบียนไม่ได้ ส่วนมาก ที่เขาขาย อ่า ตาม เป็นร้านใหญ่อะ เป็นจักรยานไฟฟ้านะ เขาจะจะตีเป็นเป็นจักรยานนะครับ เขาไม่ได้ตีเป็นว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่า สามล้อเหมือนกันนะครับ ที่เป็นสามล้อใหญ่ๆ มันจดทะเบียนไม่ได้นะครับ เวลาที่เรา อืม ประสบอุบัติเหตุหนึ่ง คือ ไม่มีพรบไม่มีพรบคุ้มครอง นะครับ เบิกอะไรก็ไม่ได้ ใช้จ่ายเองนะครับ ใช้จ่ายเอง ใช้จ่ายเองหมดนะครับ ค่ารักษาพยาบาล อ่า เสียชีวิตก็ ฟรีครับ ไม่ไม่มี เขาจะแจ้งความจับเราอีกนะครับ จับญาติอีกด้วย นะ อ่า ฝั่ง อ่า ที่เขาชนก็ อ่า ตำรวจช่วยอะไรไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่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 นั่นนะครับ อยู่ในรูปคดีอยู่ อ่า ยังไม่ยังไม่เสร็จ วันนี้วันที่สิบ วันที่หกนะครับ วันที่หก แม่เสียวันที่สิบสามนะครับ สิบสามสิงหา นะครับ อ่า เลยคิด คิด คิดไปคิดมาน่าจะอัดอัดคลิปหรือว่า จะอ่าทำคลิป เอ่อ ออกมาเตือนภัยดีกว่านะครับ อยากไม่อยากให้เกิดการสูญเสียแบบเรานะครับ แบบเราคือว่าพี่ก็อยู่ชัยภูมิ ผมก็อยู่อุบล แม่อยู่ขอนแก่นนะครับ มันมันยังไงอะ มัน พูดไม่ออกอะ จุกอยู่ในใจน้ำตามันไหล ไหลจนไม่มีที่จะไหล อ่ะ มันอยู่ในจุกอกเลยอ่ะ อ่า และพ่อพ่อก็เสียไป ยังไม่ถึงปีอะเออทำใจตรงนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ทำใจซ้อนอีก มันก็เลยอืม มันจุกอยู่ในใจเลย มัน ใครมางานอย่างงี้เราบางคนเราอ่อนแอมากเราก็ กั้นไม่ไหว นะครับ อา บางบางบางคนมาเขาก็ให้กำลังใจ ยังไง ไปหมดทุกอย่าง นะ เราก็ต้องเข้มแข็งให้ได้อะครับ อ่า เลยอยากออกมาเตือนเตือนว่าอ่า เด็ก คนแก่อายุ หกสิบขึ้นเนี่ย ไม่ควรให้ให้จับรถ ตามลำพังครับ ไปจับรถแบบว่า ออกไปถนนใหญ่ที่มีรถรถราเยอะๆเนี่ยรถรถกระบะรถอะไรวิ่งไวๆนี่ ไม่สมควรที่จะให้คนแก่ขับนะครับ คนแก่ใช้นะครับแม่อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ อ่าแก อ่า สติสัมปชัญญะแกก็ น่าจะ ยังไงอะ น่าจะอ่าไม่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 พอไม่พอครับเพราะว่าพ่อเพิ่งเสีย นะครับ แกก็จะคิดหลายอย่าง นะ เราก็โทษตัวเองด้วยนะครับเราทางทางทางเราก็โทษตัวเองด้วยว่า เอ่อมีไม่มีใครดูแลแก นะครับแกอยู่คนเดียวพี่ชายที่อยู่บ้านเดียวกันนะครับบ้านบ้านแต่ว่าคนละหลัง บางวันเขาก็ออกไปขายของตั้งแต่ตีสามนะครับ อ่าเขาก็ดูอยู่ให้อยู่แต่ว่าโทษใครไม่ได้ครับ อา โทษใครไม่ได้เพราะว่าแม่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 ไปไปแบบนี้เอง ไปแบบว่าเราบอกเราเตือนไม่ฟังนะครับรถจักรยาน รถสามล้อคันนี้ พี่ชายซื้อให้หวังว่าจะให้แกไปนานะครับไปแค่นา นะครับเพราะว่าในหมู่บ้านไม่ไม่ในหมู่บ้านไม่มีถนนใหญ่นะครับเป็นถนนไปทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนาเฉยๆแล้วก็ไปอ่าส่งปิ่นโตพี่ชายอีกคน นะครับ ส่งปิ่นโตพี่ชายอีกคน ก็ไม่ไม่ได้ให้ไปไหนอีกอ่าเขาก็เชื่อใจพี่ชายเขาก็เชื่อใจว่าแม่จะไม่ไปไหน แต่วันนั้นแกแกจะไปไปธกสนี่แหละอืม อืม ได้ยินคนข้างบ้านว่าแกจะไปธกสนะครับ ถึงไม่อยากไม่อยากให้เกิดอ่าเรื่องแบบนี้อีกนะครับ การที่สูญเสียนี่ ไม่ใช่ว่าสูญเสีย แล้วจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายเยอะแยะนะครับ งานงานประเภทนี้ นะครับ งานแบบนี้งานภาคอีสาน ก็ตามที่ในคลิปเคย เคยลงกันนั่นแหละครับ ไม่ค่านั่นค่านี่ค่านู่นค่าเบอะบานไปหมดเลย นะครับ ใครที่คิด ใครที่มีแผนที่จะคิดว่า แม่อยู่คนเดียวอ่าจะไปนาจะไป ธุระอ่าธกสไปธนาคารไปลำบาก นะครับ เลิกคิดนะครับว่าจะซื้อรถ นะครับออกมาเตือนนะครับไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ซื้อนะครับ ซื้อต้องอยู่ในการควบคุมของ อ่าลูกหลานที่มีคนไปด้วยนะครับ อ่าถ้าจะขึ้นถนนใหญ่อย่างนี้นะครับแต่รถถนนใหญ่ตำรวจจับนะ อ่าเตือนไว้เลยอ่าเขาไม่เขาไม่ให้ขี่ นะครับเขาไม่ให้ขี่ นะ ขนาดรถรถรุ่นที่จดทะเบียนได้ ก็ยังพูดกันยากเลยอ่า นะครับ ถึงออกมาเตือนไปตรงนี้นะครับ และ เราก็ไม่มี เราไม่ไม่มีพรบเจ็บมาไปโรงพยาบาล เสียเองหมดนะครับเออ ไม่มีแต่ข้อเสียครับเรามีแต่ข้อเสียอย่างเดียวเลย นะครับ เจ็บเสียชีวิตนี่ถือว่าไม่มีการเยียวยาอะไรเลย นะครับ จากรถเรานะครับ แต่ว่า จากคู่กรณีหน้า ก็ไปตามคดีกันนะครับไปไปตามคดีที่อ่าตำรวจเขา พูดคุยกับอ่าคู่กรณีนะครับ นี่แหละครับถึงมาเตือนภัยให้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 ระวังกัน นะครับ ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียแบบเรานะครับ ซับซ้อน อ่า ซ้อนปีต่อปีนะครับ มันก็เลยพ่อพ่อพ่ออ่า เสียด้วยโรคประจำตัวนะครับแต่แม่เสียด้วย อ่าอุบัติเหตุนะครับก็เลยไม่อยากให้ซับซ้อนอย่างนี้นะครับ อืม ยังไงก็ ทำใจตัวเองนะครับอืม ทุกคนในครอบครัวทำใจหมดทุกคน นะครับไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมันก็เกิดไปแล้วนะครับเราก็ต้องทำใจครับ เอามาฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แผนที่จะซื้อรถไฟฟ้าอ่ะ เราต้อง อ่า ดูอ่าว่ามีอ่าพ่อแม่นี่อายุอายุเยอะหรือยังนะครับ อ่าไหวพริบ ปฏิภาณ มีไหมนะครับ ความ อ่าไหวพริบเต็มร้อยไหมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เมื่อความตายมาพรากเธอไป จากฉันนึกว่าฝันไปเลย รู้ไหม ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราต้องห่างกันไกลและไม่มีวันได้เจอกันแล้ว มันกินไรไม่ลงร้องไห้ทุกวันเมื่อภาพเก่ามันลอยขึ้นมา เมื่อครั้งเราอยู่ด้วยกัน